สายตรวจ
เฮ้ย มาได้ไงไม่ได้อยู่ในแผน
หยุดเลย คุณลุง คุณลุง คุณลุงไหวไหมครับ
ไม่เป็นอะไรครับ
คุณลุงไหวนะครับ
ไหวไหวครับ
สวัสดีครับผู้กอง ผมเป็นผู้จัดการที่นี่นะครับลูกน้องผมบอกว่าตำรวจมาดักจับแก๊งโจรขโมยรถไม่ทราบว่าจับตัวได้หรือเปล่าครับ
ตอนนี้พวกเรากำลังตามจับอยู่ครับ ผู้จัดการครับผมขอความร่วมมือขอข้อมูลของแขกที่เข้ามาพักทุกท่านเลยนะครับรวมถึงขอดูกล้องวงจรปิดและที่สำคัญนะครับผมขอข้อมูลของเจ้าของกระเป๋าใบนี้ด้วย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปสั่งงานลูกน้องก่อนนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วแล้วกระเป๋าเสื้อผ้าใบนี้ล่ะครับ
ผมขอเอาไว้ตรวจสอบก่อนครับ
ได้ครับ
จ้ะ
ครับผู้กอง
ผู้กองคะ ฉันว่ามันมีอะไรปิดบังอยู่นะคะ ผู้กองจะลองเปิดดูก่อนไหมอะคะ
อะไรนะ บรรลัยหมดแล้ว มึงทำงานภาษาอะไรวะ กูให้เอากระเป๋าไปส่งให้เพื่อน แต่มึงตื่นตูม ทิ้งกระเป๋าให้ตำรวจ ป่านนี้เขารู้ว่าทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว